เรื่องหลอนทองดีตอน ป่าซอมบี้ ที่ป่าแห่งหนึ่งในประเทศไทย ต้นและยอดสองหนุ่มเพื่อนซีเติบโตมาด้วยกันในป่านี้ ทั้งสองมักถูกเพื่อนๆล้ออยู่เสมอว่าเป็นเด็กหลังเขา แต่ทั้งคู่ไม่ได้ถือโทษโกรธเคือง แถมยังมองเรื่องนี้เป็นเรื่องขำขันอีกต่างหาก วันเนี้ยพวกมันล้อเราว่าเป็นเด็กหลังเขาอีกแล้วอ่ะ เออ แล้วแกตอบมันไปว่าไง อ้าวจะให้ตอบว่าไง ก็บ้านเราอยู่หลังเขาจริงๆนี่นะ <laughs> เออนะ <laughs> พ่อแม่ของต้นและยอดเลี้ยงดูพวกเขามาด้วยอาชีพหาของป่าออกมาขาย โอ้โห อุ้งตีนหมีกับเสือดำราคาห้าหมื่นโอ้ ทำไมราคามันสูงอย่างนั้นล่ะพ่อ ก็มันหายากขึ้น แล้วพ่อก็จะเลิกเป็นนายพรานล่าสัตว์ป่าแล้ว ทางการเขาเข้มงวดมากขึ้นไม่ให้เข้าไปในป่าลึก ใครฝ่าฝืนโดนจับหายไปหลายคนละมันไม่คุ้มหรอก ยิ่งทั้งพวกกำนันกับผู้ใหญ่ยิ่งแล้วกันใหญ่เลย ลือกันไปทั่วว่าในป่านะมีอาถรรพ์แรงมากๆแล้วก็มีภูตผีวิญญาณคอยฆ่ากินคนที่ออกไปล่าสัตว์ในป่า ไม่มีใครกล้าเข้าไปหาของในป่าลึกกันแล้ว คำเตือนของทางการที่ไม่ให้เข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ ไม่ได้ทำให้ต้นและยอดรู้สึกกลัวแต่อย่างใด เงินที่จะได้จากการขายของป่าต่างหากที่ทั้งคู่สนใจ เฮ้ยต้น ยิ่งคนไม่กล้าเข้าป่ากันนะ เชื่อเหอะตอนเนี้ยเห็ดน่ะออกดอกเต็มป่าแน่ เราก็แค่เข้าไปเก็บเห็ดมาขายแค่นั้นก็รวยแล้วเพื่อน งั้นเราไปกันคืนนี้เลย ไอ้ยกลางคืนเลยเหรอ โอ้ยแล้วแล้วที่เขาลือกันเรื่องผีอ่ะ บ้าบ้าแล้ว ผงผีอะไรไร้สาระจริงๆเลยฮู้ เอองั้นคืนเนี้ยเราไปกันตั้งแต่สองทุ่มเลยแม่โอเค อย่าลืมไฟฉายกับตะกร้าสะพายหลังล่ะจะได้ขนลงมาเยอะๆตอนเนี้ยโลละเกือบพันเลยนะเว้ย โฮ้ย รวยแน่ๆเลยโอ้ยแต่งรถแต่งรถเถอะเอาท่อดังๆเลย <laughs> ด้วยความโลภที่เกิดขึ้นในหัว ทำให้ทั้งคู่ไม่สนใจข้อห้ามและคำเตือนของทางการ ที่กำหนดเวลาให้เข้าหาของป่าได้แค่ตอนเช้า และต้องออกจากป่าก่อนตะวันตกดิน เมื่อถึงเวลานัด ยอดและต้น เริ่มเดินทางเข้าป่า อากาศชื้นๆหลังฝนตกใหม่ๆมาพร้อมกับกลิ่นดินที่หอมเป็นเอกลักษณ์ของป่านี้ ทั้งสอง เดินฝ่าความมืดเข้าป่าได้ไม่นาน สายตาของทั้งคู่ก็ต้องสะดุดกับบรรดาเห็ดสีสวย สีส้มดั่งทองของเห็ดระโงก ที่ขึ้นเต็มรอบจอมปลวก เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยอดไอ้ยอด เห็นนั่นมา ทอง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 เห็ดสวยกับทองเฮ้ยรวยแล้วพวกเราเอ้ยเก็บให้เรียบเลยไอ้ลุย ทั้งสองสนุกสนานและมีความสุขกับการเก็บเห็ดที่ขึ้นเต็มป่า ยิ่งเดินเข้าป่าลึกเท่าไหร่ ยิ่งเห็นเห็ดนานาชนิดขึ้นเต็มไปหมด ด้วยทั้งความมืด และความเพลิดเพลินในการเก็บเห็ด ทำให้ทั้งคู่เผลอเดินข้ามแนวกั้น เขตต้องห้ามของทางการไป เฮ้ย ข้าว่าแค่นี้พอก่อนไหม เราเดินเลยเขตเชือกแดงมาไกลพอสมควรแล้วนะ พ่อข้าบอกไว้ว่าเขาห้ามหาของป่าเลยเชือกแดงเข้ามามันอันตราย อันตรายอะไร กั้นเชือกไว้กักของให้เพื่อนตัวเองหาเปล่า เอาหน้า อีกนิดเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวได้เต็มแล้วเราก็รีบลงไปแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นไอ้ไอ้ยอด นั่นอะไรวะ เอ็งเห็นไหมนั่นน่ะ มันมันบ้านใครอะน่ะ ใครมาสร้างบ้านกลางป่าแบบนี้วะเอ้ยเอ้ยไปไปเข้าไปดูกัน บ้านกลางป่าเนี่ยนะ ใครกันที่จะมาสร้างบ้านไว้บนนี้ คงจะต้องมีอะไรพิเศษหรืออะไรที่ต้องการจะหลบซ่อนจากสายตาของชาวบ้านแน่ๆยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัย หรือจะเป็นที่พักของนายทุน ที่สร้างเอาไว้เพื่อใช้เก็บของผิดกฎหมาย ใช่ ยิ่งผิดกฎหมายก็ต้องยิ่งมีราคาสูงสินะ ยอดและต้นอดใจรอไม่ไหว ทั้งสอง ย่องเข้าไปจนถึงรัศมีตัวบ้าน ยิ่งเข้าใกล้บ้านเท่าไหร่ ความมืดก็ยิ่งปกคลุมไปทั่วบริเวณ ต้นมองลอดหน้าต่างเข้าไป เห็นกล่องเล็กกล่องน้อยวางไปทั่วบริเวณบ้าน แต่ว่าไม่เห็นความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตใดๆเลยในบ้านนี้ เฮ้ยมันมันแปลกๆนะ กล่องลังอะไรเต็มไปหมดอ่ะ ของผิดกฎหมายแง่ๆเลยโอ้ยข้าว่าเรารีบกลับเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าเราจะซวยเอานะเฮ้ย โอกาสทองมาอยู่ตรงหน้าแบบเนี้ยจะปล่อยทิ้งไปได้ไงอะ ข้าว่า เราเข้าไปหยิบของติดมือมาสักชิ้นสองชิ้น รวยไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่ต้องลำบากเดินเก็บเห็ดอีกแล้วนะเว้ย พูดไม่ทันขาดคำ ทั้งคู่ก็หาไม้มางัดประตูเข้าไปในบ้านได้สำเร็จ ภายในบ้านดูวังเวง และเต็มไปด้วยกล่องไม้ ที่ภายในบรรจุอะไรไว้ก็ไม่รู้ แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินไปถึงลัง ยอดก็พบกับหนังสือพิมพ์ที่ตกอยู่ ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยอ่านข่าวนี่ดิเออ ปิดตายยกหมู่บ้าน โรคระบาดเกิดซอมบี้ทั้งหมู่บ้าน เฮ้ยหมู่บ้านอื่นมั้งอย่าไปสนเลยมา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  มาช่วยข้าเปิดลังพวกนี้ดีกว่า และทันใดนั่นเอง ผีซอมบี้ก็โผล่ออกมาจากลังทุกลังที่มีอยู่ แล้วพุ่งตรงมากัดกินต้นและยอด นี่คงเป็น คำเตือนของทางการ ที่พวกละโมบโลภมากไม่เคยสนใจ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดกระดิ่งเพื่อติดตามความสนุกและความหลอนของพี่ทองดีในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ <laughs>